Pitää näitä
เฮ้ย cashew
Pitää näitä tomaattia ottaa vissiin.
ไหนพี่ติ๊กเก็บสิ No kerää vähän tänne tomaattia.
Mitä?
อุ้ยเยอะมากเลยทุกคนดู ตอนนี้คือแบบว่าอร่อยไหม Onks just sopiva vai miten?
Siis kyllä nämä vielä voi ihan rauhassa kypsyä tässä.
พี่ติ๊กบอกว่ารอให้มันแบบว่าสุกไปมากกว่านี้ก็ได้นะ
Mutta
ดูทุกคนสีมันจะไม่เท่ากันสีขวามือเนี่ย อันเนี้ยคือแบบว่าสุก สีเข้มมาสุกดูค่ะเยอะมากเลย แล้วก็เดี๋ยวบีพาดูรอบๆนะ ตอนนี้คือแบบว่าผลผลิตเรานี่ เป็นที่น่าพอใจมาก แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู
sitten siinä on vaan se ongelma, että jos ei nämä ole kotona, niin sitten tulee mentyä kauppaan ostaa tomaattia.
แตงกวา ป่าด้วยนะทุกคน ใช่เห็นไหมพี่ติ๊กบอกว่าเนี่ยมันปัญหาก็คือถ้าสมมติว่ามันไม่ได้อยู่ที่บ้านไงทุกคน เราก็ต้องไปซื้อที่ช็อปอะไรอย่างเงี้ยปีหน้าคงต้องปลูกที่บ้านละมั้ยสักต้นอะไรประมาณเนี้ย
Eiköhän.
ก็ประมาณนี้แหละเราจะเก็บกินกันตอนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวบีให้ดูนี้อ๋อพี่ติ๊กไปเก็บอันนู้นนู่นไปไปนางบอกเดี๋ยวบีจะให้ดูพริกดูอะไรบีนะ คือตอนนี้คือพริกเยอะมาก เดี๋ยวพี่ติ๊กเก็บ
Ei se on vähän.
ซี่นะซี่นะซี่นะ อันนี้คือแบบว่าลูกเขียว โอ้โหทุกคนตำส้มตำเลยจ้า
Ei näitä mitään somtammia laiteta, nämä syö tuo.
อ้าวส้มตำมันไม่ไรแต่ตัน
Ei.
Tuommoista vihreää.
Ai vihreä. No se on eri asia, mutta
นี่ vihreänä laitetaan.
kyllä nämä vielä muuttuu tästä punaisiksi.
พี่ โอ้ยดูนางกิน พี่ติ๊กบอกว่าโว้ยเขาไม่ ใส่หรอกส้มตำ
Oletko syden?
<laughs> พี่ติ๊กบอกเอาหรือเปล่าพริก อ่ะไม่สสิ กินโชว์เลยลูกพี่ ไม่สเลย
Minä?
Maista vai maista โอ้ยบอกให้ชิมไม่ชิม
En tietenkään.
พี่ติ๊กไม่ชิม บีบอกว่าไออันเนี้ยใส่ส้มตำกำลังพอดีเลยพี่ติ๊กบอกโอ้ยเขาไม่ใส่กันหรอก บีบอกสีเขียวใส่ได้อ๋อนางจะ present kurkku นี่ไงทุกคนอันนี้ก็คือ viidakkokurkku เยอะมากเลยอะโอ้โหลูกพี่ดู นี่ค่ะ Viidakkokurkku นี่ทุก คน
Ei näistä paljon isompia enää. Niin kuin.
<laughs> ทุกคนมันคือใหญ่กว่านี้ไม่ได้แล้วนะ นี่มันแค่นี้นะคะ นี่คือเป็นอะไรที่แบบว่านี่เยอะมากเลย ทุกคนดู
Ui.
เยอะมากเลยนะ คือเยอะจริง ๆ เลยอะบีก็ไม่รู้จะอธิบายว่าเยอะยังไงคือดูจากตรงนี้อ่ะพี่ติ๊กใส่ไปก่อน
Oi.
เออ ดูจากตรงเนี้ย อ่ะถือก่อนนะพี่
Ah.
นี่ดู ทุกคน คือเต็มไปด้วยลูกมันอะเยอะมาก ดูข้างใน ดูค่ะ ให้มองตรงที่มันลายๆนะ ให้มองตรงที่มันลายๆแล้วมันก็จะเยอะมากด้วยเต็มเลย <laughs> นี่มันลูกใหญ่สุดได้แค่นี้ค่ะนี่ดู จะให้ ดูลูกใหญ่สุด
Kyllä vissiin täytyy laittaa nuo
นี่นะคะดูลูกใหญ่
porsaat tohon.
อันนี้คือลูกใหญ่ละอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันอุ้ยทุกคนดูนี่ลูกใหญ่สุดแล้วเห็นไหมนี่จะเหลืองแล้วอ่ะทุกคน อุ้ยเดี๋ยว จับไม่ได้ด้วยซ้ำเลยเล็กจัดดูเห็นไหมออกเหลืองนิดนึงมาเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน ว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไงนะ <laughs> ชิมใต้ต้น แตงกวาป่าเลยจ้ะ นี่นะคะทุกคนยังไม่ได้สวัสดีอย่างเป็นทางการเลยมาค่ะ ต้นแตงกวาป่านะเรียกว่าแตงกวาป่าดีกว่าเพราะว่ามันชื่อว่าวีดักโกกุรโกนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน เล็กมากเลยทุกคนดู เท่ากับนิ้วโป้งอ่ะ ใครเคยชิมแล้วก็เคยเห็นบ้างแบบนี้มาเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน อุ้ยร่วง เปรี้ยวอ่ะ ทุกคนเปรี้ยวดูเมล็ดเขาค่ะเห็นไหม ดูเมล็ด เมล็ดเล็กมาก ความกรอบไม่ ทะลุจอไปเลยจ้ะความกรอบทะลุจอไปเลย ล่วงมาเมื่อกี้ชิมอันนี้ด้วย แต่ว่าน้ำอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะแต่มันเปรี้ยวอ่ะทุกคน อุ้ยเนี่ยไปใส่ ตำแตงอ่ะไม่ต้องใส่มะนาวเลยนะ แต่กรอบมากดีมากเดี๋ยวบีพาทุกคนมาเก็บอีกรอบนะคะเพราะตอนเนี้ยบีต้องมาย่างเนื้อก่อนแล้วก็เดี๋ยวมากินข้าวกันค่ะเนาะ บีกำลังต้มเปรุนาก็คือมันฝรั่งนั่นเองนะคะตอนนี้กริลลิก็เริ่มจะร้อนแล้วจ้านี่ เดี๋ยวเราจะมาย่างแล้วก็กินข้าวกันค่ะ
Ja nyt se kytkee sen pois. Sitten tuo taas menee long. Ei.
Niin. Kova.
ทุกคนดูนี่ นี่ค่ะ ความแตกต่าง เดี๋ยวเราจะมาชิมอันนี้ แต่ว่าอันนี้ชิมให้ดูแล้ว เดี๋ยวมาชิมอีก ว่าปันปะ
Mm.
ค่ะพี่ติ๊กก็บอกว่า
Niin
อันนี้เปรี้ยว อันนี้แตงกวาเรา ตามลูกพี่ไป เอาซิกินี่นะคะ นี่ตอนนี้ลูกพี่เราก็เก็บ ไอ้นั่น ไอ้กรงไอ้นั่นออกหมดแล้วทุกคนเรากำลังจะ ทำลายตรงนี้นะคะ แต่ก่อนหน้านี้เราก็ต้อง
Mm.
เก็บนี่ค่ะ ผลผลิตขึ้นเพราะว่าเดือนไออาทิตย์หน้าจะเริ่มหนาว
Mm.
หนึ่ง นี่อันนี้คือผลผลิต โอ้ วันนั้นลูกใหญ่โอ้ยลูกใหญ่สุดเรากลับบ้านแล้วนะคะ ลูกแรกเลยเนาะ โอ้ เฮ้ย ไม่ธรรมดา อุ้ยหนามอ่ะมีหนาม มีหนาม
Joo. Tääkin meinaa lähteä, kato.
หุย
Tää vaan lähtee tästä pehmenee.
เอ Otetaan se alimmainen.
Mä otan tämänkin itse asiassa, jos se vaikka pistäisi pannulla, niin kyllä se vielä niinku menisi, mutta ei enää hetken päästä.
บีบอก ให้พี่ติ๊กเอาลูกล่างที่มันใหญ่ๆอย่างพี่ติ๊กบอกเดี๋ยวจะลองตัดอันนี้ก่อนแล้วก็เอาไ
Tähän asti tää on ihan hyvä.
ป ผัดดู เพราะว่าตรงรัดวะตรงนั้นอะเนี่ยมันเริ่มจะเน่าอะ Leikkapas pois leikkaa pois หุย โอ้โห ไหนโชว์หน่อยสิ อุ้ยก็ยังโอ้ ย
No voi sitä vähän ottaa, mutta en mä nyt enää monen sormen.
โอเค หุย เออนั่นโอเค นะ นะคะ Tänne puolelle.
Eiköhän se ole siinä.
ไปทุกคน เดี๋ยวบีจะพามาเก็บไอ้นี่นะไอ้อะไรนะมันฝรั่งค่ะไปเดี๋ยวเอานี้ไปเก็บก่อน โอ้ยทุกคนฝนตกโอ้ยเซ็งเนาะ นี่ค่ะโอ้ยไปอ่ะเดี๋ยวพักก่อนดูตรงนี้สวยมาก มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเก็บแตงกวาเนี่ยแหละ <laughs> บีก็ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรมันก็คงเป็นแตงกวาป่านั่นแหละดูลูกที่ใหญ่ที่สุดก็คงจะเป็นลูกนี้นะคะดูใหญ่มาก เก็บไปเลยใหญ่มากมากในที่นี้ก็คือว่าใหญ่สุด <laughs> ใหญ่สุดในแตงกวาอันนี้คือเล็กสุดก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เราก็จะเก็บเฉพาะลูกใหญ่เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตำแตงนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวบีขอแบ่ง คลิปที่แบบว่าตำแตงแล้วกันเนาะเพราะว่ามันต้องมีวิธีการทำแล้วก็มานั่งกินนั่งคุยกันแล้วก็จะบอกถึงรสชาติว่าพอตำแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะนี่ อุ้ยทุกคนอุ้ยล่วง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 ดูค่ะ สวยมากเลยเนาะน่ารักมากเหมือนแตงโมลูกเล็กๆอะทุกคน นี่คือลูกใหญ่แล้วนะ ถ้าเราเก็บหมดนี่ก็คงจะ อิ่มพอดี ได้ตำหนึ่งพอดีทุกคนเดี๋ยวช่วยหาหน่อยค่ะสีเขียวอะเขียวแบบ นะคะ เฮ้ยใบเขาอะมันจะเหมือนกับไอเนี่ยอะไรอะไรนะทุกคน ไอมะระอะค่ะเหมือนเนาะ ที่มันจะขมๆใช่ไหมนั่นแหละเหมือนเลยอะ เดี๋ยวนะพอจะเก็บจริงๆก็หาไม่เจออันนี้ค่ะ มันอยู่ข้างหลังใบเนี่ยเนาะเต็มเลยอะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้แหละ มาเดี๋ยวบีขอเก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ฝั่งนี้เยอะ ข้างใน เราจะเก็บไปแจกทุกคนก็ จะกระไรอยู่ <laughs> ก็คงจะไม่พอ กินคงไม่อิ่มอ่ะ นี่ หนึ่งต้นสำหรับหนึ่งที่เท่านั้นนะคะ อู้ตรงข้างล่างลูกใหญ่ดูค่ะ โอ้ยเล็กดีโอ้ยน่ารักมากเลย แล้วก็ข้างใน นี่แล้วก็ยังจะเกิดอีกเยอะมากเลยนะทุกคน มาค่ะอันนี้คือบีเก็บใส่ถุงนี่นะก็เยอะพอสมควรค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่บ้านอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวบีจะให้ดูอีกทีนึงหรือไม่ก็อาจจะเป็นข้างในบ้านพักร้อนเนาะตอนนี้ฝนเริ่มตกแต่ว่าก่อนอื่นเลยบีจะอยากจะโชว์นี่ทุกคนขออวดหน่อยเถอะดูค่ะดูต้นนี้ ต้นเลยคือเป็นนิดนึงนิดนึงเห็นไหม ดูค่ะสุกแล้วพี่ติ๊กบอกเก็บเลยบีโอเคค่ะ เดี๋ยว ก็อุ้ยมันแน่นมาก น่าสงสารเนาะคือแบบ น้องมีความแน่นมากดูโอ้ยยังไม่สุกดีเท่าไหร่เลย เดี๋ยวนี้จะเอาไปชิมด้วยนะนี่ขอวางตรงนี้ก่อนนี่นะคะแล้วก็อีก นี่อ้าว มันไม่สุกดีเท่าไหร่เลย หรือว่าลูกนั้นสุกไหม ลูกนี้สุกไหม กลัวลูกอื่นร่วงมาด้วยอะ กลัวต้นหักด้วยโอ้ย ไม่ได้ทุกคน บีขอปิดกล้องแป๊บนึง ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเก็บแตงกวาเนี่ยแหละ <laughs> บีก็ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรมันก็คงเป็นแตงกวาป่านั่นแหละดูลูกที่ใหญ่ที่สุดก็คงจะเป็นลูกนี้นะคะดูใหญ่มาก เก็บไปเลยใหญ่มากมากในที่นี้ก็คือว่าใหญ่สุด <laughs> ใหญ่สุดในแตงกวาอันนี้คือเล็กสุดก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เราก็จะเก็บเฉพาะลูกใหญ่เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตำแตงนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวบีขอแบ่ง คลิปที่แบบว่าตำแตงแล้วกันเนาะเพราะว่ามันต้องมีวิธีการทำแล้วก็มานั่งกินนั่งคุยกันแล้วก็จะบอกถึงรสชาติว่าพอตำแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะนี่ อุ้ยทุกคนอุ้ยล่วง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 ดูค่ะ สวยมากเลยเนาะน่ารักมากเหมือนแตงโมลูกเล็กๆอะทุกคน นี่คือลูกใหญ่แล้วนะ ถ้าเราเก็บหมดนี่ก็คงจะ อิ่มพอดี ได้ตำหนึ่งพอดีทุกคนเดี๋ยวช่วยหาหน่อยค่ะสีเขียวอะเขียวแบบ นะคะ เฮ้ยใบเขาอะมันจะเหมือนกับไอเนี่ยอะไรอะไรนะทุกคน ไอมะระอะค่ะเหมือนเนาะ ที่มันจะขมๆใช่ไหมนั่นแหละเหมือนเลยอะ เดี๋ยวนะพอจะเก็บจริงๆก็หาไม่เจออันนี้ค่ะ มันอยู่ข้างหลังใบเนี่ยเนาะเต็มเลยอะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้แหละ มาเดี๋ยวบีขอเก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ฝั่งนี้เยอะ ข้างใน เราจะเก็บไปแจกทุกคนก็ จะกระไรอยู่ <laughs> ก็คงจะไม่พอ กินคงไม่อิ่มอ่ะ นี่ หนึ่งต้นสำหรับหนึ่งที่เท่านั้นนะคะ อู้ตรงข้างล่างลูกใหญ่ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้ยเล็กดีโอ้ยน่ารักมากเลย แล้วก็ข้างใน นี่แล้วก็ยังจะเกิดอีกเยอะมากเลยนะทุกคน อู้ มาค่ะอันนี้คือบีเก็บใส่ถุงนี่นะก็เยอะพอสมควรค่ะตอนนี้ฝนเริ่มตกแต่ว่าก่อนอื่นเลยอ่ะบีจะอยากจะโชว์นี่ทุกคนขออวดหน่อยเถอะดูค่ะดูต้นนี้ ต้นเลยคือเป็นนิดนึงนิดนึงเห็นไหม ดูค่ะสุกแล้วพี่ติ๊กบอกเก็บเลยบีโอเคค่ะ เดี๋ยว ก็อุ้ยมันแน่นมาก น่าสงสารเนาะคือแบบ น้องมีความแน่นมากดูโอ้ยยังไม่สุกดีเท่าไหร่เลย เดี๋ยวนี้จะเอาไปชิมด้วยนะนี่ขอวางตรงนี้ก่อนนี่นะคะแล้วก็อีก นี่อ้าว มันไม่สุกดีเท่าไหร่เลย หรือว่าลูกนั้นสุกไหม ลูกนี้สุกไหม กลัวลูกอื่นร่วงมาด้วยอะ กลัวต้นหักด้วยโอ้ย ไม่ได้ทุกคน บีขอปิดกล้องแป๊บนึง นี่นะคะสำหรับต้นนี้ก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าเป็น ปาปริก้าที่แบบว่าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปคือกำลังพอดีประมาณ3คำนี้กัด3คำก็คือหมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูตรงนี้ด้วยแต่ว่าอันนี้ยังไม่สุกเลยทุกคน แต่จะบอกว่ามันใหญ่มากมากๆเลยนะคือดูในกล้องมันไม่ใหญ่ไงทุกคนของจริงเนี่ยค่ะประมาณที่เห็นตอนนี้ที่กล้องอ่ะใหญ่มากจริงๆนะเหมือนกับที่ในช็อปอะค่ะที่มันลูกใหญ่ๆ แล้วก็3ลูกนั้นโอ้ยต้นมันจะโค่นหรือเปล่าดูบีหาไม้มาค้ำมันไว้อะดูนะคะใหญ่มากทุกคนดู นี่จ้ะ ก็คือรอสุกอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้เนาะ แล้วก็มะเขือเทศเราก็กำลังจะสุกค่ะก็รอไปก่อนมะเขือเทศเยอะมาก นู่นค่ะ เยอะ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  ปึ๊บ ติ๊ง อ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนดูพริกนะคะพริกก็เริ่มที่จะแบบว่าลูกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะทุกคน ดูนะคะ ให้มองที่เป็นแบบว่าเงาๆเนาะอันนี้คือต้นแรกนะคะนี่ต้นแรกเนาะแล้วก็ต้นที่สองก็จะเป็น อันนี้ต้นแรกอันนี้ต้นที่สองแล้วก็อันนี้ต้นที่สามที่เป็นสีนี้นะคะเนี่ย เป็นสีนี้ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเผ็ดหรือเปล่าแล้วมันสุกมันควรจะเป็นสีเข้มกว่านี้ใช่ไหมบีคิดว่านะเนี่ยนะนี่ชื่อเขานะคะชิลี โลโค นะคะ อันแรกมันคือพริกอะไรล่ะเดี๋ยว อันแรกก็คือพริกของอาปาเช่อ๋ออาปาเช่มันก็จะมีความเผ็ดนิดนึงนี่นะคะแล้วก็อันนี้ก็คืออ๋ออาปาเช่เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวนะขอดูอันนี้ก่อน คืออันนี้จะให้ทุกคนดูเอาไปไหนแล้วล่ะนู่นนู่นนู่น ตกมานี่อันนี้เป็นฮอต บูริโต้ นี่นะคะก็จะเป็นเม็ดแบบเนี้ยทุกคนเม็ดใหญ่อะนี่นะคะ เม็ดใหญ่อะดูค่ะข้างในอะเพียบเลย ข้างในเพียบเลยทุกคนดู บีก็ไม่รู้ว่ามันจะสุกแล้วเป็นสีอะไรเนี่ยค่ะดู เม็ดใหญ่เนาะแล้วก็พริกชี้ฟ้าของเรา นี่นะคะคือเยอะมากเลยนะ นี่ทุกคนให้ดูมุมนี้ค่ะพริกชี้ฟ้า เยอะจริงๆ สวยมากดูค่ะกำลังสุก ผลผลิตคือแบบดีมากๆเลยทุกปีเนาะบีปลูกตรงนี้คือมัน เรื่องด้วยว่าผนังมันเป็นสีดำเนาะแล้วก็แดดพอมันส่องเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเก็บความร้อนไงทุกคนนั่นแหละมันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้แล้วก็เราต้องรดน้ำให้แบบว่าเพียงพอด้วยเนาะ เนี่ยเลยค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็ตอนแรกบีบอกว่าบีจะไป เก็บ มันฝรั่งใช่ไหมทุกคนแต่ว่าบีขอ เป็นครั้งหน้าแล้วกันนะคะฝนเริ่มที่จะตกอีกแล้วเนาะบีก็เดี๋ยวเข้าไปข้างในบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะขอลาทุกคนกับคลิปนี้เลยเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะกับ ตำแตงป่าจ้า นี่ แตงป่าใช่ตำแตงป่าประมาณนั้นบีกำลังคิดว่าตำแตงอะไรตำแตงป่า ตัวนี้นี่เองเดี๋ยวมารอชิมกันนะคะโอเคถ้างั้นบีไปแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบีขอบคุณทุกคนเช่นเดิมที่ติดตามตลอดมานะคะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ